อย่าหาทำ อย่าหลงเชื่อกับความคิดผิดๆครับเอากยมาขัดเองเอากระดาษทรายมาขัดเองเอาน้ำยาขัดปั่นมาขัดเองแล้วได้ทำให้โคมไฟหน้าใสขึ้นน้ำยาที่นี่นำมาใช้จะใสขึ้นมันเป็นไปได้ไม่จริงฮะเชื่อผมเถอะครับผมอยู่ในวงการไฟมาไม่ต่ำกว่าสิบปีผมรู้ว่าอะไรมันใช้ได้ใช้ไม่ได้เพราะอย่างเช่นคันนี้ครับลูกค้าคิดว่าการเอาน้ำยากยสิบห้ามาจิกคีอะไรมาเช็ดเช็ดเช็ดเหมือนตามคลิปแล้วจะใสมันได้ไม่จริงนะอย่างที่บอกครับมาให้ศูนย์บริการมาตรฐานอย่างเราดูแลดีกว่าครับทำครั้งเดียวเจ็บทีเดียวแต่ใช้งานยาวๆถึงสามปีแน่นอนครับใครบอกว่าขัดเป็นสามรอบสี่รอบขัดไม่ได้แล้วผมการันตีนะตรงนี้เลยครับยังไงก็ขัดได้ครับขัดได้อยู่เสมอที่อื่นอาจจะบอกว่าที่ลูกค้าเจอมา สาม สี่ เดือนหกเดือนปีนึงก็เหลืองมาที่ผมครับการันตีว่าสามปีไม่มีเหลืองครับ confirm จากประสบการณ์ไม่ต่ำกว่าสิบปีและผมมีผลงานการฟื้นฟูขัดโคมมาไม่ต่ำกว่าเป็นหมื่นๆคู่นะฮะไม่ใช่แค่โคมเปล่านะครับทั้งทั้งรถยนต์ทั้งโคมเปล่าทั้งรูปแบบเพราะฉะนั้นครับขัดเคลือบโคมฟื้นฟูที่เรานะครับสตาร์ทที่คู่ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทสำหรับใครอยากแกะนอกในขัดเคลือบในเรามีตู้โคมมาตรฐานนะต้องบอกว่าเราคือศูนย์บริการมาตรฐานครับเราไม่ใช่ช่างไก่กาช่างกระเป๋าทั่วไปได้งานมาตรฐานอย่างเราศูนย์บริการอย่างเราดีที่สุดครับ Ohmxenonragarage ครับไม่ทำให้ผิดหวังเกี่ยวกับระบบไฟหน้าอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครสนใจโทรเลยครับศูนย์แปดหนึ่งครับหนึ่งเก้าแปด เจ็ดแปดแปดแปดร้านอยู่ลำลูกกาคลองสามซอยยี่สิบติดเลียบถนนใหญ่ก่อนโรงพยาบาลสินแพทย์